สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านครับ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง อโหสิกรรมเป็น ชีวิต ก็ร่มเย็น อโหสิกรรม การบอกขออโหสิกรรมนี้ มีประโยชน์อย่างมาก ทั้งผู้ที่ให้ และผู้ที่รับ เพราะการให้ทานใดๆนั้น ไม่มีทางใด มีค่าต่อผู้ให้ มากไปกว่าการให้อภัยทาน เนื่องจากผู้ที่ให้อภัยทาน คือผู้ที่ถูกทำล่วงเกิน และผู้ขออภัยทาน หรือผู้ที่ทำให้เกิดกรรมทั้งสองฝ่าย แบบนี้ ได้อานิสงส์มาก อาจมีผู้แย้งว่า ผู้ผิดกระมัง เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สัพพทานัง ธัมมทานัง ยินาติ การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ไม่ผิดดอกครับ เพราะว่าการให้อภัยทานนั้น เป็นการให้ธรรมะแก่ตัวเอง สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติว่าเรารู้จักธรรม เราสองคน จะคนอื่นก็ต้องรู้จักธรรม เราสอนคนอื่นได้ทุกอย่าง จนคนอื่นเป็นผู้มีจิตใจดี จิตใจสูง แต่ว่าตัวเราเองยังมีจิตใจที่มืดบอดอยู่ ยังลดยังละความโลภความโกรธ ความหลงไม่ได้เลย ความรู้ของเราก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลย แต่ถ้าเราเอาความรู้ ความรู้ของเรานี่แหละ มาสอนตัวของเราเอง จนสามารถที่จะละได้บ้าง เช่นนี้แล้ว เราก็จะวางความโกรธและให้อภัยได้ จึงเป็นการให้ธรรมะ ธรรมทานแก่ตัวของเราเอง เราจึงถือว่าเป็นอานิสงส์อันสูงสุดของตัวเรา การให้อภัยทาน คือ เป็นการที่เรานั้นมีจิตมีใจที่สูงส่ง สูงสมกับเป็นมนุษย์ สามารถที่จะลดทิฏฐิมานะของตนเองลงได้ สามารถลดความโกรธ ลดความพยาบาทของตนเองได้ ไม่ให้กรรมนั้นสืบเนื่อง ให้เกิดเดือดร้อนต่อตนเองในภายหลัง กรรมที่เกิดขึ้น กับตนเอง และผู้อื่น การอโหสิกรรมต่อตนเองและผู้อื่นเหล่านี้ เป็นการสร้างคุณงามความดี ต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่นอย่างน่าสรรเสริญ ถ้าทุกคนมีการให้อภัยทานประจำใจ หรือว่าอยู่ในกมลสันดานของแต่ละคนแล้ว ก็ย่อมเป็นที่หวังได้ว่า สถานที่ใดก็ตาม ที่มีผู้มีจิตใจดี จิตใจสูง ประกอบด้วยอภัยทาน เป็นที่ตั้งแล้วไส สถานที่นั้น สังคมนั้น ย่อมมีความสงบร่มเย็น มีความเจริญอยู่ เป็นสุขเสมอ ท่านทั้งหลายลองสังเกตดูสังคมรอบๆตัวเราดูเถิดว่า ตอนนี้ วุ่นวายเดือดร้อนกันอยู่ทุกวันมิได้ขาด อภัยทาน มีแต่จะผูกพยาบาทอาฆาต จองเวรหาทางหาโอกาสที่จะแก้แค้น กันมิใช่หรือ ท่านใดก็ตาม ถ้าพบว่า ใคร มีความพยาบาท อาฆาตและจองเวรกันแล้ว ท่านเข้าไปช่วยทำให้เขานั้น เลิกความอาฆาตจองเวรกันได้ ท่านจะได้รับอานิสงส์สูงมาก และควรถือเป็นหน้าที่ ที่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง เมื่อท่านทั้งหลายมีโอกาส ที่จะให้ธรรมทาน หรือว่าการอโหสิกรรม ก็จงให้การอโหสิกรรมกันเถิด เหมือนกับเป็นผู้ช่วยคน ที่กำลังตกอยู่ในกองทุกข์ฉันใด การอโหสิกรรม ก็เป็นฉันนั้น พ้นจากนรกได้ด้วยการอโหสิกรรมฉันใด ท่านทั้งหลายพึงประพฤติพึงอโหสิกรรม ให้แก่กรรมที่ล่วงไปแล้วฉันนั้น ขออนุโมทนา